คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สิบห้า ธันวาคม หลักฐานของการฟื้นจากความตาย มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ เก้าถึงสิบสาม นี่แน่ พระเยซูทรงพบพวกเขาและตรัสทักทาย หญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทและกราบนมัสการพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย จงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลี จะได้พบเราที่นั่น ขณะที่หญิงเหล่านั้นกำลังไป นี่แน่ มียามบางคนเข้าไปในเมือง เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ให้พวกหัวหน้าปุโรหิตฟัง เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตประชุมปรึกษากันกับพวกผู้ใหญ่แล้ว ก็แจกเงินก้อนใหญ่ให้กับพวกทหาร และสั่งว่า พวกเจ้าต้องพูดว่า พวกสาวกของเขามาลักขโมยเอาศพไปตอนกลางคืน ในขณะที่เรากำลังหลับอยู่
ในขณะที่พวกยิวพยายามอย่างหนักเพื่อไม่ให้ใครเชื่อว่าพระเยซูฟื้นจากความตาย กลับกลายเป็นว่าพวกเขาเองได้สร้างหลักฐานที่ดีที่สุดให้กับการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ นั่นคือพวกเขาปิดอุโมงค์หลุมฝังศพ และสั่งให้ทหารเฝ้าหลุมฝังศพนั้น เรื่องนี้ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเหล่าสาวกไม่ได้ขโมยพระศพของพระเยซูแน่นอน เพราะฉะนั้นศัตรูของพระเยซูได้กลายเป็นพยานทางประวัติศาสตร์ว่าพระเยซูฟื้นจากความตายจริงๆ พวกทหารเล่าทุกอย่างให้เหล่าหัวหน้าปุโรหิตฟัง นั่นแสดงว่าทหารเหล่านี้ได้มีประสบการณ์ในเหตุการณ์แผ่นดินไหว ได้เห็นทูตสวรรค์กลิ้งหินออกจากปากอุโมงค์ และได้เห็นทูตสวรรค์แจ้งกับเหล่าผู้หญิงที่ติดตามพระเยซูว่าพระองค์ฟื้นจากความตายแล้ว และพวกเขาอาจจะได้เห็นพระเยซูเดินออกมาจากอุโมงค์ฝังศพก็ได้ กลุ่มคนที่ชาวยิวพยายามปิดปากไว้ไม่ให้กระจายข่าวลือ เรื่องพระเยซูฟื้นจากความตาย พวกเขาได้กลับกลายเป็นพยานคนแรกๆเรื่องการฟื้นจากความตาย น่าเสียดายที่แม้คนยิวเหล่านี้ รู้อยู่แก่ใจว่าพระเยซูทรงฟื้นจากความตาย พวกเขากลับเลือกที่จะไม่เชื่อข่าวประเสริฐ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบหก ข้อ สามสิบเอ็ด ในวันนี้ให้เราเห็นคุณค่าของข่าวประเสริฐ ด้วยการเล่าข่าวประเสริฐอย่างมั่นใจว่า พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชน และทำแผนการการทรงไถ่อย่างสำเร็จแล้ว และผู้ที่เชื่อก็ได้รับผลประโยชน์จากความรอดนี้
พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์อย่างแท้จริง มีคนมากมายที่เป็นพยานเรื่องนี้ เราเองก็สามารถรับประสบการณ์ และรับพระพรจากพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ได้
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ เรื่องการฟื้นขึ้นจากความตาย ขอให้ผู้ที่ได้ฟังลูก จะเชื่อในการอัศจรรย์ และมีประสบการณ์ในการฟื้นพระชนม์ของพระเยซู ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน